รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น การบริหารการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Zoom ของโรงเรียนบ้านเขาวังจังหวัดปัตตานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง โรงเรียนต้นแบบใช้แผงโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดพลังงานของโรงเรียนบ้านละว้าวังควายจังหวัดสุพรรณบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม โครงการออมสินหนึ่งร้อยแปดปีอิ่มนี้เพื่อน้องของโรงเรียนบ้านแม่คะจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม และในช่วงของครูดีศรีสพทสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูรัศสิตาพงจีนคุณครูโรงเรียนบ้านครวนเนืองจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองกับตอนที่มีชื่อว่าครูมืออาชีพ ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป